อีกเรื่องหนึ่งครับอันนี้แห่เหมือนกันฮะคุณผู้ชมฮะแต่อันนี้ไม่ได้แห่ไล่จับแล้วแห่รับของมงคลนะคุณผู้ชมฮะซาลาเปามงคลสีชมพู 2020 ลูกนี้เข้ากับปีเลยครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นภาพซาลาเปาสีชมพู 2020 ลูกในงานฉลองอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อวิชัยใจดีครับเจ้าวาดวัดหนองเพียรอายุ 67 ปีนะครับที่นำมาแจกให้กับชาวบ้านรับประทานฟรีอุ้ยชาวบ้านมากันเพียบเลยฮะอยู่ที่วัดหนองเพียรตำบลบางงามอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีหลายคนอันนี้เป็นความเชื่อครับคุณผู้ชมบอกว่าหากนำไปรับประทานเนี่ยหรือว่าเก็บไปบูชาเนี่ยจะเชื่อว่าทำให้มีความสุขความเจริญทำมาค้าขึ้นมีโชคมีลาภและเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองกับครอบครัวมีหนุ่มชาวอำเภออู่ทองรายหนึ่งครับโชคดีได้รับแจกซาลาเปามงคลสีชมพูลูกพิเศษเพราะที่กระดาษรองซาลาเปามีข้อความว่าเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลวัตถุมงคลพระเครื่องหลวงพ่อดำ1องค์ด้วยนะครับสำหรับเมื่อวานนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อวิชัยครับเจ้าวัดวัดหนองเพียรบรรดาศิษยานุศิษย์ก็มีการจัดพิธีฉลองอายุวัฒนมงคล 67 ปีให้กับพระครูพิพัฒน์สุวรรณาภรณ์หรือว่าหลวงพ่อวิชัยใจดีเนี่ยแหละครับซึ่งเป็นรองคณะเจ้าอำเภอรองเจ้าคณะอำเภอศรีประจันด้วยนอกเหนือการเป็นเจ้าอาวาสวัดหนองเพียรซึ่งในงานทำบุญอายุวัฒนมงคล 67 ปีหลวงพ่อวิชัยครับทำพิธีจุดเทียนที่ซาลาเปามงคลสีชมพู 2020 ลูกแล้วก็นำมาแจกให้กับผู้ที่มาร่วมงานได้รับประทานเพื่อความเป็นสิริมงคลเนี่ยนะครับชาวบ้านก็มากันมารับกันอย่างเนืองแน่นเลยครับแล้วก็ที่วัดหนองเพียรคุณผู้ชมมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คือหลวงพ่อดำครับที่ผ่านมาชาวบ้านแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยก็เดินทางมากราบไหว้ขอพรขอให้การค้าขายเจริญรุ่งเรืองเจริญในหน้าที่การงานมีโชคมีลาภแล้วก็ห่างหายจากอาการเจ็บป่วยเมื่อขอพรแล้วประสบความสำเร็จสิ่งที่นำมาแก้บนกับหลวงพ่อดำก็คือวิทยุทรานซิสเตอร์ฮะคุณผู้ชมฮะนี่ก็เป็นบรรยากาศที่นำมาฝากกันนะครับจากที่วัดหนองเพียรที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ
เรื่อง